ทุกฺขํ สยติ โกธโน คนมักโกรธ ย่อมนอนเป็นทุกข์ คนที่มักโกรธคือคนที่มีความโกรธเป็นเจ้าเรือน ถูกความโกรธครอบงำจิตใจอยู่ตลอดเวลา ย่อมมีความร้อนรุ่ม กระวนกระวายใจ หงุดหงิดใจอยู่ตลอด คนประเภทนี้เมื่อถูกอะไรกระทบกระทั่งนิดๆหน่อยๆ ก็ย่อมโกรธเคืองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว บันดาลโทสะอย่างรวดเร็ว เพราะมีความโกรธประจำใจอยู่แล้ว เมื่อมีความโกรธประจำใจ มีความโกรธเป็นเจ้าเรือนเช่นนี้ ย่อมไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ นั่งก็เป็นทุกข์ นอนก็เป็นทุกข์ ทำอะไรอยู่ที่ไหนก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ทุกข์เพราะใครอื่น แต่ทุกข์เพราะใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความโกรธนั่นเอง